ษียณแล้วนะครับ ให้กับตำรวจที่เกษียณแล้วยศร้อยตำรวจเอกให้พันตำรวจตรี พันตำรวจตรีให้พันตำรวจโท พันตำรวจโทให้พันตำรวจเอกนะครับ
ค่ะ
ครับ
พันตำรวจเอกให้พลตำรวจตรี แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้ เป็นเปอร์เซ็นต์มั้งครับยังไม่แน่นอน
ค่ะ
เลยฮะ
แต่ครม.อนุมัติแล้วนะครับ
ครับ
เขาจะทำให้เป็นรัฐตำรวจ 100% เลยนะครับ
อย่างนี้ท่านเฉลิมก็เลื่อนยศด้วยสิครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อย่างนี้ท่านเฉลิมก็เลื่อนยศด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ก็คงใช่ครับถ้ารับบำนาญนะครับ
อืม
ถ้ารับบำนาญก็คงได้พันตำรวจตรีคราวนี้แหละครับ
เลยฮะ
ค่ะ
ของท่าน
ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยผมไม่เอาครับ
กับ
ผมสละสิทธิ์
เดี๋ยวโดนตั้งกรรมการสอบ
ไม่ได้เป็นเสีย
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
เกษียณแล้ว
ก็ผู้บังคับบัญชาจะเลื่อนยศไม่ยอมรับ
เสียแล้ว
ผมหนึ่งเดียวครับที่เป็นพันธมิตรครับตำรวจ
ค่ะ
ครับ
อุบลคนเดียวครับที่เป็นพันธมิตร
ครับ
ค่ะ
ครับเจ๊ไอ้ผมกลับไปครับ
ครับผม
ค่ะค่ะ
แต่นำมาผมไปทุกแห่งแหละครับ
ครับ
ผมล่ารายชื่อ คนไทยหัวใจรักชาติได้300กว่ารายชื่อนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมให้เครือข่ายผม ส่งไปทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ ต้นปีที่55แล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขอเพิ่มได้อีกนะครับ
ครับ ครับก็คงได้นิดหน่อยครับไม่มากครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมเรียนสายแค่นี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอ้ขึ้นเงินเดือนบำนาญให้ตำรวจเกษียณ
ก็เขาขึ้นตั้ง 300 ไปแล้วไง
เพิ่มยศด้วย
เหรอ
ขึ้นตั้ง300แล้วให้แรงงานเป็น300แล้ว
ค่ะ
ก็ตำรวจก็ให้แล้วข้าราชการอื่นก็ไม่ให้เหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านทั้งสามครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์วรินทร์แก ผมความคิดเห็นของผมชอบอาจารย์จัดเลยไม่เครียดดีครับถ้าอาจารย์หมออาจารย์วรินทร์และคุณนัชชาครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้จัดด้วยร่วมกันเป็นนานๆนะครับเพราะผมเนี่ยหายเครียดดีครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ขอถามอาจารย์วรินทร์หน่อยหนึ่งว่าช่อง 11 กับช่อง 3 เนี่ยใครเร็วกว่ากันครับขออาจารย์ถามอาจารย์วรินทร์แค่นี้นะครับความคิดเห็นของผมนะครับสวัสดีครับ
คือถ้าไม่ทำหน้าที่ของสื่อก็เลวพอกันแหละครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ก็ไม่มีใคร
ครับ
เร็วกว่าใครอันนี้รับ
คือเพราะสื่อต้องทำหน้าที่นะครับว่า
ค่ะ
ไอ้คุณค่าของคนของค่าของช่องมันอยู่ที่ทำหน้าที่ครับ
ค่ะขึ้นอยู่ความรับผิดชอบนะคะท่านค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณพัชชา
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีปีใหม่สววรินทร์และก็สวัสดีปีใหม่อาจารย์หมอสุวัฒน์นะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
พูดถึงละครเหนือเมฆผมขอชื่นชมนะครับ
อืม
ว่าเขา สะท้อนถึงสังคมได้ดีมาก
ค่ะ
ดีมากทีเดียวนะครับแล้วก็ บังเอิญ
ค่ะดีมากยังไงคะ
บังเอิญมันไปโดน ถูกใจของใครบางคนเข้า นะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะนึกไม่ไอความละอายนะคงจะไม่อายอ่ะ คงจะมาเสียแทงหัวใจเขานะฮะ
ค่ะ
แต่ก็คิดว่า สายไปเสียแล้ว นะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งมันไป สะกิดต่อม ความอยากของคนบางคน ให้นึกกระสันอยากจะไปที่เดิมอีก เนี่ยมันก็เลย จำเป็นต้องตัดตอนไว้ก่อน แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ผมคิดว่า ไอ้ความชั่วนะมัน จะทำให้ดีกลับมาด้วยการล้างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ชั่วก็คือชั่วดีก็คือดี เพราะฉะนั้น ผมสงสารดารารุ่น เก่าๆ
ค่ะ
อย่าง คุณนกก็ดีนะฮะโดยเฉพาะคุณพงษ์พัฒน์นี่แกมีคดีเรื่อง ไม่ใช่มีคดีมีประวัติเรื่องตอนที่รับ อะไรนะรับรางวัลน่ะ
รางวัลค่ะ
ครับ
นั่นแหละตอนนั้นทีแล้วก็เลย โดนอีกทีก็สงสารแล้วก็เห็นใจครับ ถ้ายังไงนี่ก็ผมว่าให้เจ้าของ หนังที่สร้างมานี้ลง ทำซีดีขาย เอาทุนคืนผมว่ายังจะมีคนสนับสนุนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็รบกวนแค่นี้ครับก็ขอ
ขอบคุณครับ
เจริญพรให้ไอ้คนเลวทั้งหลายนี่จงไปนรกเร็วๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสิ่งที่ละครสะท้อนออกมาก็เป็นเรื่องของทั้งความดีความเลวแล้วก็เป็นเรื่องของบทบาทของคนไทยแต่ละคนด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะแสดงความคิดเห็นนะฮะเมื่อเสาร์ที่แล้วท่านอาจารย์หมอนะครับ
ครับ
ได้กรุณาทิ้งท้ายในรายการสวัสดีปีใหม่ด้วยว่าอะไรนะ เขาไหว้พระก็บอกว่าเฮงไร้สวยถือใช่ไห
ถูกครับ
มครับ
ถูกครับ
อาจารย์หมอเคยเจอคนที่เวลาไหว้พระนะเป็นคนจีนนะ
ครับ
เขายกก็มาแล้วไหว้โขกเขา ปลกปลกแล้วว่าไงฮะ
ครับ
เขาบอกว่าซวยไล่เฮงถือซวยไล่เฮงถือ
โอ้ ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
ก็เลยงงฮะคนที่ไปไหว้ด้วยกันก็เลยงงบอกอาเจ๊เลยทำไมไหว้ ซวยไล่เฮงถืออ่ะ
อืม
เขาตอบว่าไงเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
เขามีอาชีพรับหวยใต้ดินฮะ
อ๋อครับ
ไอ้คนซวยมาฮะไอ้คนเฮงก็ไป
โอ้ถูก
คนไหนซวยก็มาคนไหนเฮงก็ไปไกลๆ
ใช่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 
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อเหมือนกับไอ้เขาเล่นไฮโลล่ะครับเจ้ามือจะบอกแทงเสียแทงเสียครับ
ใช่ ควรจะเน้นว่าอาชีพแปลอาชีพมันนะอาจารย์
ค่ะ
อาชีพขายโลง อาชีพหมอก็อย่างหนึ่งนะ
ไฮโลก็บอกแทงเสียแทงเสีย
ใครเสียใครเสีย
ครับ
ค่ะ
<laughs> อาจารย์ถ้าพูดถึงเนี่ยรัฐบาลที่แบนเนี่ยละครเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผมไม่แปลกใจเลย เพราะสมัยนายทักษิณน่ะอาจารย์
ครับ
จำได้ไหมว่าหลายเรื่องหลายราวที่นายผมบอกเนี่ยมันเป็นแทรกแซงหมด
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ครับแม้แต่พระคุณเจ้าที่เทศนาเนี่ย ที่วัดอ้อน้อยเนี่ย
ครับผม
มันให้คนไปนั่งดักนะฮะจดกทรถที่เข้าออกที่วัด นะฮะ
อืม
แล้วตอนนั้นพระคุณเจ้าหลวงปู่เนี่ย ท่านมีรายการเทศธรรมะตอนตี 5อาจารย์ทราบไหมว่ามันสั่งให้ต้องเอาสคริปต์ ไปให้มันตรวจสอบเอาเทปไปให้มันตรวจสอบก่อน ที่จะออกอากาศ
อืม
เนี่ยมันคุกคามกระทั่งพระกระทั่งนั้นมันไม่ไว้เลยฮะ คือพวกนี้ก็เปรียบไปอาจารย์เคยรักษาเคยเลี้ยงสุนัขอ่ะเคยเห็นสุนัขวัดนะฮะเวลาที่เขารักษาขี้เรื้อนน่ะ
ค่ะ
นะฮะไอ้พวกนี้มันก็เหมือนสุนัขขี้เรื้อนน่ะ เขาจะใช้เนี่ยฮะน้ำยาไอ้น้ำยาก็เรียกว่าน้ำหมักขนมจีนน่ะ
ครับ
นะฮะเขาใช้น้ำหมักขนมจีนน่ะราดนะ สุนัขขี้เรื้อนมันกลัวฮะ มันโดนน้ำหมักขนมจีนหรือไอ้พวกต้มเปรี้ยวมันโอ้โหมันแสบมันเจ็บมันร้อนมันปวด ไอ้พวกรัฐบาลพวกนี้มันก็เหมือนพวกสุนัขขี้เรื้อนน่ะมันกลัว
ครับ
นะความจริงก็ไอ้พวกความจริงมันก็คือเหมือน น้ำส้มหรือน้ำกรดที่จะราดตัวพวกสุนัขขี้เรื้อนน่ะมันดิ้นมันร้อง
ค่ะ
นะไม่แปลกใจนะฮะนะครับนะโอเคครับขอบพระคุณทั้งสามท่านครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ <laughs> เป็นการเปรียบเปรยนะคะให้ฟังค่ะ
เออใช่มันแล้วแต่สถานการณ์
เฮ้ ครับผม
ค่ะ
ครับถ้าเจ้ามือเขาพวกเฮงมาเขาก็ตายเลย
เออผู้เฮงมาเขาก็เจ๊งดิมาไม่ได้ไม่ได้
ก็ต้องให้เฮงไปนะคะให้โชคดีไป
เออ พวกเฮงออกไปห่างๆซื้อทีไรถูกทุกทีฉันก็เจ๊งสิเนาะ
ค่ะ
ใช่
โอ้ถูกถูกถูก
ค่ะอาจารย์หมอ ยังไม่มีสายเข้านะคะ สิ่งที่สะท้อนถึงภาพของการเมืองไทยของสังคมไทยที่เป็นอยู่ในวันนี้อาจารย์มองว่าจากละครจาก
ครับ
กระแสการต่อต้านพฤติกรรมต่างๆที่คนไทยมองเห็นว่าประชาชนมองเห็นว่า รัฐบาลทำไม่เหมาะสมหรือว่าสื่อทำไม่เหมาะสมอาจารย์มองว่ายังไงคะ
เมื่อวานนี้ที่ฟังคุณการุณน่ะน่ากลัวนะ
ค่ะ
น่ากลัวนะ
ค่ะ
คือมันกำลังเพาะความเกลียดชังระหว่างคน เราเหตุผลมันเริ่มใช้ไม่ได้ เป็นต้นว่ามีคนบอกว่า ซื้อรถ
ค่ะ
ไปรถ100,000ซื้อรถใหม่เป็นต้นเหตุทำให้รถติด ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่า ก็คนจนเขาจะมีรถมั่งเป็นไรถ้าเองกลัวรถติดเองก็เอาค้อนทุบรถเองทิ้งสิ คือคนที่มีรถอยู่แล้วก็ทุบทิ้งสิแล้วคนจนเขาจะได้ขับได้เห็นไหม
คนที่ อืม
เหตุผลมันเริ่มพิกลพิการนะ
ค่ะใช่
แล้วก็ ประกันราคาข้าว ทำไมชาวนาจะได้ข้าวสักหมื่น 15,000 18,000เป็นไร
จะกันท่าทำไม
กลัวชาวนารวยหรือยังไงแน่
ค่ะ
มันกลับไปเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะ
คือประเด็นไปให้น้ำหนักของกับ ปัจเจกชนนะฮะ
ครับ
กับประโยชน์สาธารณะเนี่ยเขาทิ้งประโยชน์สาธารณะไปเลย คือถ้าวันนี้ถ้ากระบวนการคิดก็คือว่าประโยชน์สาธารณะคือหมายความว่าระบบขนส่งมวลชนที่เกิดขึ้นโดยรัฐบาลทำเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็เราให้คนทั้งประเทศเท่ากัน
ค่ะ
ครับ
ได้ใช้เท่ากันแต่วันนี้กลายเป็นว่า คุณเอาถนนเนี่ยมาเป็นที่จอดรถทั้งหมด แล้วก็คุณเอาไปหลอกให้ชาวบ้านเนี่ยเสียค่าน้ำมันอะไรเรื่อยๆไปทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า ไอ้นโยบายแบบนี้ที่ครับมันต้องสะท้อนกลับมาฝ่ายค้านไม่สะท้อนว่า ไม่ใช่บอกให้คุณไปอิจฉาเขาไม่ใช่เรื่องอิจฉาเป็นเรื่องการพิจารณาประโยชน์สาธารณะกับประโยชน์ส่วนตัวว่าไหนจะเหนือกว่ากัน
ค่ะ
ครับ
ทำไมถ้าคุณบอกให้คุณยอมรับเรื่องประโยชน์ส่วนตัวเหนือกว่าฉะนั้นเรื่องเขาโกงก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะท่าน
ใช่ไหมฮะ
สายต่อไปสวัสดีค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณประชา
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์วรินทร์กับคุณหมอ
ครับ
ว่าไงดวงเมืองไทยปีนี้เป็นไงบ้าง
เชิญครับ
ก็ ครับ
จะอยู่ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าตำรวจจะปฏิวัติก่อนทหาร
ค่ะ
อืม
<laughs> น่ากลัวนะ
ครับ
หรือว่ามีโอกาสจะเจ๊งไหมปีนี้ผมกลัวตรงนี้
ค่ะ
กลัวจะเจ๊งก่อน
ครับ
<laughs> เจ๊งไม่กลัวหนีได้ โอเค
ครับ
ผมอยากจะให้รัฐบาลนะช่วยคนชราหน่อยได้ไหม
ค่ะ
นะเพราะพวกคนชราเสี่ยงตายที่ชุมนุมนี่ตลอดเลยแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยทุกๆครั้งเนี่ย ช่วยคนแก่ละ3
อ๋อ
เดือนละ 3,000 ได้ไหม
ครับ
ฟรีคอนโดฟรีอาหารนะเพิ่มภาษีเก็บภาษีที่ดินภาษีมรดกภาษีร้านค้า ยางนี่ ภาษียางภาษีนานี่ใช่ไหม
ค่ะ
นะถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ช่วยนะ คนชราช่วยกันช่วยโหวตโน หรือว่านอนหลับทับสิทธิ์ไปเลย เที่ยวนี้นะนอนหลับทับสิทธิ์ นะและเรื่องน้ำมันก็เหมือนกัน
ค่ะ
เบนซินเนี่ยดีเซลเนี่ยอย่างน้อยไม่ควรจะเกิน20 บาท นะ ถ้ารัฐบาลทำไม่ได้ก็โหวตโนไปด้วยอย่าไม่ต้องไปลงคะแนนรับเงินก็ นอนอยู่บ้าน นะต้องเล่นอย่างนี้ เอาให้มันเด็ดขาดไปเลย นะขอบคุณมากเป็นไปได้มาก
ขอบ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ความคิดเห็น อาจารย์หมอมีความเห็นยังไงคะคำถามสุดท้ายคือเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ค่ะ
ไปโหวตโนไอ้พวกมันไม่โนมันก็เป็นผู้แทนหมดสิ เสร็จ
ค่ะค่ะสายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านทั้งสามค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องละครเหนือเมฆนะคะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะพอดีดิฉันก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะอาจารย์พอดีเบื่อหน่ายช่องปกตินะคะ
ครับ
ก็เปิดแต่ช่องศึกษากับพวก ที่ไม่ใช่พวกของทักษิณนะคะ
ค่ะ
ก็ อาจารย์วรินทร์กับอาจารย์หมอเนี่ยฟังแล้วก็ไม่เครียดก็เหมือน คนตะกี้เขาพูดนะคะ
ค่ะ
ดิฉันติดใจตรงนั้นนะคะอาจารย์หมอนะคะอาจารย์ว่าไงคะ ของเขาไม่ชันใช่ไหมคะวันนั้นน่ะ
อะไรนะครับ
อะไรคะที่ว่าคนที่อยู่แดนไกลน่ะเขาเป็นรู้สึกว่า ถ้าจะเข้าเขาน่ะอาจารย์ว่าอะไรนะของเขาไม่ชันแล้วก็ ปากเขาไม่ได้กลิ่นใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
วันนั้นพอดีคน สามีที่ฉันฟังด้วยเขาก็หัวเราะนะคะอาจารย์
หัวเราะทำไมครับโอ้โหคนกำลังทุกข์ทรมาน
เขาบอกว่า ก็หัวเราะนะคะเขาบอกอาจารย์พูดถูกนะคะอาจารย์ จะ ไปนั่นยังไงใช่ไหม